ลุงหรอยพามาดูคลิปนี้ยาวสิบนาทีเสนอสี่เมนูในคลิปเดียว มาติดตามกันนะครับคลิปเดียวสี่เมนูว่ามีเมนูอะไรบ้างมาดูมาติดตามสิบนาทีนะครับ กับสี่เมนูหนึ่งคลิปเท่านั้น นะสิบนาทีนะครับรับรองว่า ชมแล้ว สุดยอด นะ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสาระ แล้วก็ได้ความอร่อย นะความอร่อยเนี่ยไม่ปราณีใครนะครับกับผลิตภัณฑ์เครื่องหมายการค้าตราลุงหรอยนะ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงเลียง นะครับหมูทอดน้ำปลาหรือว่าไข่เจียวมาดูกันได้เลยครับ แวะมาหาเพื่อนเพื่อนบอกว่าลุงหรอยช่วยแกงส้มให้หน่อย มีน้ำแกงอยู่แล้วทั้งแบบขวดแบบซอง บอกว่าโอ้วันนี้ได้ปลาขี้ตังมาหนึ่งกิโลพอดีเลย นะปลาขี้ตังหนึ่งกิโลนะครับ แล้วใช้น้ำแกงหนึ่งขวดกับหนึ่งซองนะครับ อ่าแล้วก็เปิดน้ำแกงขวดก่อนนะครับมันมีขวดกับซองอยู่พอดี นะใส่น้ำแกงลงไป หนึ่งขวดนะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสองขวดเนาะเดี๋ยวนะใส่น้ำตามลงไปอีกนะ อ่าตอนนี้ ตอนนี้ก็เปิดน้ำแกงซองก่อนนะจะใส่น้ำทีเดียวเลยนะเอานิดน้ำน้ำแกงซองลงไป แล้วก็ตวงน้ำไปสี่ขวดนั่นแหละ นั่นแหละ น้ำแกงหนึ่งหนึ่งซอง น้ำแกงหนึ่งขวดรวมแล้วก็เท่ากับสองขวดหรือว่าสองซอง นะนี่แหละ น้ำแกงลุงหลอยพอดีเลยที่บ้านเขามีน้ำแกงลุงหลอยอยู่ แล้วก็ใส่น้ำแกงลงไปเรียบร้อยสองขวด ตอนนี้ก็ตวงน้ำสี่ขวดเนาะ ใช้ปลาขี้ตัง หนึ่งกิโล นะน่าจะอร่อยนะหม้อนี้ นะ ใส่น้ำลงไปนะใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำลงไป นะใส่น้ำลงไปเรียบร้อยนะครับตวงลงไปเลยครับตวงคือการตวงวัดนี่แน่นอนครับความอร่อยมาแน่นอนนะไม่ผิดสูตรเขาเรียกไม่ผิดสูตร ใส่น้ำเรียบร้อยก็เร่งไฟเลย นะเร่งไฟเร่งไฟเร่งไฟ เอาเร่งไฟให้เดือดเต็มที่เลยนะ เอาเร่งไปเร่งไปนะ เร่งเดือดเต็มที่เลยนะครับสปีดเต็มที่ นะเร่งไฟให้มันเดือดให้น้ำแกงมันนัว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  นะ พอน้ำแกงเดือดเต็มที่ เดี๋ยวสักพักเราก็จะใส่ปลาลงไปนะโอ้โหเก็บติดบ้านไว้เลยครับน้ำแกงลุงหลอยสะดวกสบายเห็นไหมครับอยู่เอาน้ำแกงเดือดเต็มที่เอาปลาใส่ลงไปเลยครับ ปลาขี้ตังตัวเล็กๆแต่มันอร่อยสด ตัวเป็นๆเลยนะ ซื้อมาโอ้โห สุดยอดมากนะครับอืม แล้วก็ใส่ปลาลงไป นะครับ ใส่ปลาลงไปเลยไฟไม่ต้องลดนะเวลาใส่ปลาเร่งไฟเต็มที่ไว้เลยนะ เร่งไฟไว้เต็มที่เลยนะครับอย่าไปลดไฟ นะครับ อย่าไปลดไฟเด็ดขาดนะครับเพราะเราใส่ปลาลงไป ความร้อนมันก็จะ drop ลงทันทีอยู่แล้วอัตโนมัติ นะ แล้วก็เห็นไหมมันจะร้อนเร็วนะ ปลาขี้ตังสดๆกับน้ำแกงส้มลุงหรอย นะครับท่านผู้ชม เก็บติดบ้านไว้แหละครับน้ำแกงส้มลุงหรอยไม่ผิดหวัง เจอปลาเจออะไรที่ชอบกินก็จะได้แกงกินทันทีแกงปลาขี้ตัง นะครับกับน้ำแกงส้มลุงหรอย ที่บ้านเพื่อนลุงหรอยบ้านลูกค้าลุงหรอยนะครับบ้านลูกค้าลุงหรอยในหาดใหญ่ แกงเสร็จภายในเจ็ดนาที <laughs> นะครับ ภายในเจ็ดนาทีแต่หม้อนี้ไม่ถึงเจ็ดนาที สามนาทีกว่าๆนะก็จะได้กินแล้วนะใจเย็น นะนี่แหละ นะเออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วตักโชว์นิดหน่อย อ่า นี่น้ำลายไหลนะครับน้ำลายไหลทุกครั้ง โอ้โห นะครับเพื่อนๆทุกคน ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจน้ำแกงส้มหลอยซื้อได้น้ำแกงส้มลุงหลอยเอาละครับตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วยโอ้โห ทั้งน้ำลายทั้งอะไรโอ้หิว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  แกงทุกวันกินทุกวันไม่เบื่อครับแกงส้มโดยเฉพาะน้ำแกงส้มลุงหลอยกับปลาขี้ตัง สุดยอด ปลาขี้ตังแกงส้มน้ำแกงส้มลุงหรอย แกงเลียงบานบานแกงเลียงหน่อไม้พี่น้องเออกินร้อยได้ออกนะครับกินร้อยกินเที่ยงก็ร้อยว่าเย็นก็ร้อยกินกับน้ำซุปนะแกงเลียงหน่อไม้ยังไรใส่นั้นนี่ยังพักเลยใส่พักนั้นหยิบใส่หยิบใส่ลงไปหยิบใส่ลงไป ร้อยจังเพนี่ ลุงร้อยมาแจกสูตรแกงเลียงครับแกงเลียงแบบบานๆนะครับนี่คือต้มหน่อไม้ก่อนตอนนี้แกงเลียงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ให้หึ้นก่อน นะหน่อไม้มันหึ้นมันขมมัน ต้มก่อนครับต้มที่น้ำอย่างไรเหล่านั้นนี่เอาไอ้หายนี่นะเอาไอ้หาย นะนี่นี่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุง มีลูกทั่วกันวันนี้นะครับใส่ลงไป เครื่องปรุงก็มีนี่ไม่ได้มากครับ หอมแดงพริกไทยดำหัวข้าเคย นะ ต้มต้มต้มหน่อไม้เสร็จก่อน วันนี้มีลูกทั่วควักยาวกบไรเอานั้นนะนี่เลยกัน ทุกแล้วทุกแล้วเล่งไปเล่งมา เดี๋ยวก็เดียวกัน ไอ้ยานั่นเองออก นะครับใครก็สูตรอ่านในอ่านในข้อมูลนะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะจะเขียนไว้ให้ ที่รับรองว่าร้อยอย่างแรงพี่น้อง ไม่ใช่เล่นเล่น ไม่ใช่เล่นเลยนะ เรียนเรียนกับลุงร้อยนี่ รับรองว่า กินข้าวได้ นะ ชิมน้ำชุบตะโคมนะผักโน้ไม้ก็ไม่คือเอาแกงเลียงทำผักโน้นะเอาแกงเลียงทำผักโน้เลยอย่าลืม นะ ตอนนี้ลุงร้อยเล่งไปเล่งไปทำไปน้ำลายไหลวนๆนะอย่าลืมครับแกงเลียง ลุงร้อยครับแกงเลียงเพื่อสุขภาพครับผม สนับสนุนรายการโดยไตแปลงตาลุงร้อยครับผลิตโดยร้อยฟู้ดโปรดักต์ถนนสนามบินหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ซองกินได้เลยครับง่ายๆไม่ยุ่งยากนะ นะอย่าลืม ไตแปลงลุงร้อยเป็นอาหารที่พกพาเดินทางไปได้ได้สบายๆนะครับ อย่าลืมอยากกินข้าวอาหารจานด่วนนึกถึงไตแปลงลุงร้อยครับขอบคุณครับ ช่วงนี้มาดูเมนูหมูสามชั้น ทอดน้ำปลาโดยไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้น้ำมัน นะครับนี่ก็ หมูสามชั้นเชือดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมกระทะ เตรียมกระทะแล้วก็เอาเนื้อหมูที่หั่นไว้เรียบร้อยใส่ลงไป ใส่ลงไปในกระทะเลยครับใส่ลงไปเรียบร้อย ใส่ลงในกระทะแล้วก็จัดให้มันเรียบร้อยเนาะ จัดให้มันแน่นเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งไฟเย็นๆไฟเบาๆ ไฟเบาๆไม่ใช่ไฟเย็นๆไม่มีไฟเย็นนะครับไฟมันร้อนนะครับ นะเล็กเอาใส่น้ำลงไปเลยครับ นี่ ไม่ใช้น้ำมันครับ ใช้น้ำนะใช้น้ำนี่ วิธี โทเรื่อยเบาๆแล้วก็เปลี่ยนลงไป นะ พอน้ำเย็นแล้วน้ำมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้งก็ใส่เครื่องปรุงไป ใส่ใส่น้ำปลาลงไปเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ มีน้ำปลา มีน้ำตาลแล้วก็ผมหมูสามชั้นนะหนังออกนะเอาหนังออกเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปที่เราตั้งไว้เรียบร้อย นะ นะเดี๋ยวเราใส่เพิ่มนิดหนึ่งนะ ตอนนี้น้ำรอแห้งแล้ว แล้วเราก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะเครื่องที่เรา ผสมตั้งไว้สักครู่นะครับมีน้ำตาล นะมีน้ำปลา แล้วก็มีผงชูรส สามอย่างนะสามอย่างแค่นี้ง่ายๆมากครับเมนูนี้ นะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเรียบร้อย ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็ เอาผัดต่อผัดต่อผัดผัดผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆผัดไปผัดไป เอา แป๊บเดียวก็จะได้ตักใส่จานเนาะ นะแป๊บเดียวนะ น่ากินมากครับสีแดงแจ๋เลยนะ นะ ให้ให้กับครัวลุงหลอยนะครับเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับไม่ได้ใช้น้ำมันนะ ทอดน้ำปลากับน้ำครับนะ ใช้น้ำแทนน้ำมัน นะก็เป็นเมนูที่แปลกเมนูหนึ่ง แต่ว่าอร่อยนะอร่อย นะ กินมาหลายครั้งแล้วทำมาหลายรอบแล้ว รอบนี้เลยมาทำโชว์นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้น่ากินไหม โอ้โห จะกินกับข้าวแกงส้ม จะกินกับข้าวเหนียวหรือจะกินกับแกงเผ็ดโอ้อร่อยทั้งนั้นเลยครับ นี่เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรลุงหรอยจากครัวลุงหรอยนะครับ เอาดูดูดูหรอยโอ้น่ากินไม่น่ากินก็ลองดูเนาะ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาเจียวไข่กับลุงหรอย นี่วิธีการเจียวไข่กับลุงหรอยครับ เอาไข่ลงในถ้วยนะครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย แล้วก็ตีตีให้คนให้เข้ากัน ตีให้นานๆให้ฟอง ตีให้ฟองฟูเลยนะ ไข่ก็จะทอดทอดออกมาฟูนะนี่วิธีการเจียวไข่กับลุงหรอยนะ ไข่ลุงหรอยนะครับ ไข่ล้านวิวนะ ไข่ล้านวิวนะไข่ล้านวิวมีมาแล้วครับใน ติ๊กต็อก นะนี่คือวิธีการตี ตีนานๆเลยครับ ตีไปเรื่อยๆนะเอาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วเริ่มแล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้ว อืมเออร่อนแล้วครับร่อนไข่แล้วไข่ร่อนแล้ว เอาไข่กำลังจะลงในจานแล้ว เอาไข่ลงไปในจานเรียบร้อยโอ้โหได้เห็นไหมฟูไม่ต้องใช้ช้อน อร่อยอร่อยไข่ลุงหรอย